สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวนะคะ สูตรที่ทุกท่านรอคอยนะคะ จับ 3 ตัวบนหลักร้อยนะคะ แล้วก็ตัวตัดตัวเน้นนะคะ ตัวตัดตัวเน้น โห งวดนี้ทำยากจังเลยนะคะ ตัดไปตัดมาบ่มีฮอดตัวสิออก <laughs> เอ้ย งวดนี้ติดกันเยอะเลยนะคะ ติดดับบ้างนะคะ เหลือหกคู่บนนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะคะ จะพอตัดออกอีกได้ไหมนะคะ ก็รอในชุดสรุปเลยนะคะ ท่านที่ไม่เห็นสูตรไหนนะคะ เจอกันในชุดสรุปอีกรอบนะคะ ตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ น่าจะไม่เกิน 6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงครึ่งไม่เกินทุ่มหนึ่งนะคะ แอดจะลงแนวทางชุดสรุปให้นะคะ เพื่อให้ FC เอาไปเก็งกันนะคะ วันจันทร์นะคะ จะได้หมานๆ เฮงๆ ปังๆ สี่ตัวแตกนะคะ รวยยกช่องกันนะคะ จะได้มีเวลาดูเนาะ เพราะถ้าให้วันจันทร์เลยนะคะ FC จะไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าทำงานกันนะคะ เก็งเมิดมื้อเมิดคืนนี่ละค่ะ เอาลองดูนะคะ รายอาชีพเสริมนะคะ จะเป็นรายได้หลักไปแล้วนะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ ขอให้แตก 3 ตัวอีกค่ะ แต่เน้นและย้ำนะคะ งวดนี้ โอ้ งวดนี้คือตัดยากแท้ <laughs> ตัดแบบชิคแชกชิคแชกมากเลยนะคะทุกคน ตัดแบบไอ้นี่มากเลยค่ะทุกคน เอามาดูกันนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ช่องของแอดนะคะ มีหลากหลายแนวทางหลากหลายสูตรนะคะ วันหนึ่ง 108,000 คลิปนะคะ ถ้าไม่เห็นคลิปไหนนะคะ เข้าไปหน้าช่องเลยนะคะ มันจะเรียงขึ้นเป็นพรึบเลยนะคะ นั่นแหละ เรียงตามลำดับให้เลยนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ชุดสรุปของเรานะคะ แอดลงไม่เกินนะคะ 6 โมงครึ่งแน่นอนนะคะ ชุดสรุปเนาะ จะพยายามไม่ตื่นสายนะคะ เอามันมีนอนตอนกลางคืน แล้วก็มันมีนอนตอนกลางวันด้วย ได้พักผ่อนนะคะ แอดกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตนะคะ ทุกคน อุดมสมบูรณ์ มันต้องกินอิ่มนอนหลับนะคะ สมองจั่งสิได้แบบปลอดโปร่งค่ะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ ไมค์ใหม่แล้วค่ะ ไมค์ใหม่แล้ว ติชมมาของใหม่เด้อเฮ้ย ของใหม่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ เราจะเท้าความก่อนนะคะ บ่แม่นไปมาฮอดก็สิเปิดโตใหม่โลดนะคะ เราก็มาเท้าความก่อนนิดนึงนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะใช้ 3-4 สูตรในการประกอบตัดสินใจนะคะ ทุกคน สำหรับแอดนะคะ เลขดับนะคะ ดับอันนี้ดับหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เหลือดับบนอีกนะคะ เหลือดับบนไม่มาด้วยกันอีกนะคะ เอาไปตัดสินใจกันเอาเด้อ แต่สูตรนั้นจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ สูตรนั้นเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดหลักร้อยแล้วนะคะ ชุดหลักร้อยชุดจับ 3 ตัวบนงวดก่อนก็เข้าไปที่ 289 ใช่ไหมคะ 289 นะคะ เราเอา 289 มาจากไหน เราเอา 289 มาจากนี้ค่ะ เราได้ 2 ตัวปุ๊บนะคะ เราได้ 2 ตัว 2 ตัวเราก็เข้าเนาะ89 เราได้ 2 ตัว 89 ปุ๊บนะคะ นี่เราได้ 2 ตัวตัวเน้น ตัวเน้นเอามาจากไหน ตัวเน้นเอามาจากตัดค่ะ เลขดับนะคะ ดับ 10 บน ดับหน่วยบนนะคะ แล้วเราก็มาเน้นกันนะคะ เออเนี่ย ก็ขอให้มันเข้าเป๊ะๆแบบนี้อีกนะคะ นี่ขอให้มันเข้าเป๊ะๆอีก แล้วเราก็จะเอาหลักร้อยมาประกบค่ะ หลักร้อยมาประกบนะคะ เราจะใช้กันอยู่กี่สูตรละนี่1สูตร2สูตร3สูตรนะคะ4สูตรนะคะ4สูตรนะคะ5สูตรนะคะแอดใช้เต็มที่เลยนะคะ สูตรนี้นะคะกว่าจะได้เป็น 3 ตัวให้ FC นี่มาประกบกัน 5 สูตรเนาะได้ 2 ตัวมาแล้วก็มาตัดอีกนะคะมาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ 2 ตัวบนนะคะ2ตัวบนของเรานะคะ นี่อย่าลืมเอาสูตรนี้นี่มาตัดด้วยเด้อค่ะนี่สูตรนี้นี่ก็เลิศอยู่ด้วยค่ะนี่สูตรนี้นะคะ ลองจับดูว่ามันมีคู่บนตัวไหนชนไหมนะคะ ถ้ามันไม่มีก็สบายไปค่ะ แต่ถ้ามันมีนี่โอ้ยคิดยากอยู่เด้อค่ะ มันก็เอาอยู่เด้อเอานี่นะ แต่ว่าสูตรนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ หลักร้อย1 2ของเรานี่เนาะใส่ละห่วยห่วยห้าบ่พอเอานี่นะคะ มาดูค่ะเราได้นะคะ เราได้แล้วนะคะ2ตัวบนนะคะแอดก็ลงคลิปไปให้นะคะ เรียกน้ำย่อย FC นะคะเฮ็ดให้แม่ๆตื่นเต้นค่ะทำให้อยากแล้วจากไปนะคะ นี่นะคะเราได้มาแล้วนะคะ2ตัวบนนะคะ2ตัวบนหลัก10นะคะ5 6 7 8 9นะคะ ประกบ 1 2 3 4 5นะคะ จับคู่เลยนะคะ ชุดเต็มก่อนเนาะ5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5นะคะ8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5นะคะ เราได้ออกมาแล้วนะคะอ้าวแอดเอาตัวไหนมาตัดนะคะโอ้งวดนี้ติดดับเยอะเลยนะคะทำไมแอดไม่วงหลักที่หลัก5นะคะทำไมแอดไม่วงหลัก10ที่5นะคะ เพราะว่ามันยังไม่เดินค่ะแอดก็ไม่รู้มันจะเดินงวดไหนนะคะ แต่ว่าที่ทำมาคือมันยังไม่เดินแอดก็เลยยังไม่วงนะคะ ตอนนี้นะคะ ดับหน่วยของเรานะคะ ดับหน่วยนี่เนาะสถิติดับหน่วยบนของเรานี่เป็นประโยชน์มากค่ะ ดับหน่วยบนของแอดนะคะแอดดับ4ใช่ไหมคะเรามาดูกันนะคะ ตัวไหนนะคะ ตัวไหนเราไม่ตัวไหนเรานี่นะคะ หน่วยนะคะ หน่วยบนนะคะ หน่วยบนของเรานี่เลย4นะคะ4นะคะแอดตัดออกจากกองมรดกแล้วค่ะ4นะคะ นี่4นะคะ เราตัดออกจากกองมรดกทันทีเลยนะคะ4นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยของเรานะคะ หลักหน่วยของเราติดดับแล้วค่ะ ติดดับ4นะคะ ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะ อย่าลืมนะคะ กองฉลากไม่มีเลขดับนะคะ มีแต่เรามาทำกันเองนะคะ ดับไปดับมาระวังดับมืดเด้อใครที่กันตายก็ไปหมดทุกตัวโหลดค่ะอย่าลืมเด้อกองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับ <laughs> ตายเพราะเลขดับก็บ่อยแล้วได้แอดว่าสันเคสบ่เคสค่ะ อ้าว ดับหลัก 10 นะคะ เหมือนที่ให้ทุกท่านไปดูเนาะ ดับหลัก 10 นะคะ แอดดับอยู่ที่ 7 นะคะ ดับหลัก 10 แอดดับอยู่ที่ 7 เนาะ ตอนนี้ดับอยู่ที่ 7 นะคะ ดับ 7 นะคะ พุ้นดา โอ้ ติดดับผึดเลยนะคะ นี่ติดดับนะคะ ติดดับเรานะคะ นี่หลัก 10 เนาะ อันนี้หน่วย 10 นะคะ นี่ติดดับ 7 นะคะ ดับนะคะ นี่เป็นกากบาทเลยนะคะ เราติดดับแล้วนะคะ ตอนนี้เราติดดับอยู่ลักษณะนี้เนาะ โอ้ มุนมีตีแหลกหมดเลยแอด นี่ฟึบ แอดก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะค่ะ นี่นะคะ เราติดดับแล้วนะคะ ทุกคน ทำอ่อนๆ ค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ นี่เราติดดับนะคะ แต่ว่าถ้าเจอตัวดับชนตัวเด่นก็ให้พิจารณากันดูนะคะ แอดไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ แต่ส่วนตัวถ้าแอดชอบแอดจัดหมดนะคะ แอดไม่สนเลขดับนะคะ เจ้าของสูตรไม่สนเลขดับนะคะ เพราะว่าเจ้าของสูตรก็กลัวตายเหมือนกันนะคะ สิพากันดับ ดับ ดับ กองสลากบ่มีเลขดับค่ะ ที่สำคัญกันเลย มาดูกันเลยนะคะ จับ 3 ตัวนะคะ ตอนนี้หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเราแอดได้มาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปจับ 3 ตัวนะคะ นะ เห็นบ่ ใส่แล้วสองสูตร สองสูตร สามสูตร สี่ นี่สูตรที่ 4 แล้วนะคะ เราจะไปจับ 3 ตัวประกบแล้วนะคะ หลักร้อยของเรา หลักร้อยของแอดงวดนี้อยู่ที่ 7823 ค่ะ 7823 โอ้ย คือถืกใจอีสอยแท้ 23 อีสอยมากค่ะ ค่ะ 23 7823 ค่ะ หลักร้อยของเรา แคปหลักร้อยก่อนนะคะ สูตรชนยังไม่ได้ค่ะ สูตรชนยังไม่ได้ทำนะคะ เจอกันในชุดสรุปเลยนะคะ สูตรชนตอนนี้เขียนไว้แล้วนะคะ หลักร้อย เขียนไว้ก่อนค่ะ เขียนไว้ก่อนนะคะ รอตัวชนนะคะ รอตัวชนเลยนะคะ นี่เขียนไว้ก่อน ชนตัวใดจั่งว่ากันเฮา เดี๋ยวสิฟันบ่ให้นะคะ ไปอ่านนิยายซะก่อน ให้สมองโล่งค่ะ 7823 นะคะ 7823 ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ เดี๋ยวให้แม่ๆ แคปหลักร้อยก่อน เอานี่เนาะ 7823 เอาไว้จังซี่ล่ะค่ะ นี่ช่องนี้นะคะ ขนาดอันนี้มันใช้หลายสูตรค่ะ ทุกคน มันใช้หลายสูตรในการคำนวณนะคะ ในการคำนวณต่อ โอ้ ต่ออันนึงนะคะ แอดก็เลย โอ้ย ถ้าสิให้แอดเว้าไปนำ เขียนไปนำ คือสิบ่ได้เลขดอกค่ะ <laughs> ขนาดนั่งทำคนเดียวนะคะ คิดว่าตัวเองมีสมาธิแล้วนะคะ โอ้โห แต่ว่าตัวตัดเยอะเหลือเกินนะคะ ทุกคน ตัวตัดเนี่ย โอ้ งวดนี้นะคะ งวดนี้ถือว่าเน้นยากอยู่นะคะ ตีกรอบจนเบียด จนบิดจนเบี้ยวหมดละค่ะ เอามาดูกันเลยนะคะ สามตัวบนของเรานะคะ สามตัวบนมาแล้วนะคะ นี่นะคะ สามตัวบนของเรานะคะ หลักร้อย 7823 แอดมีปัญหากับ 2 มากเลยนะคะ จะเขียนเป็น 9 ทุกทีเลยนะคะ พอมาถึง 2 ทีไรนะคะ จะเขียนเป็น 9 ทุกทีเลยนะคะ จะเห็นว่าแอดชอบเขียน 2 ห้อยไว้ตรงนี้นะคะ กลัวแม่แม่ FC อ่านไม่ออกนะคะ ลายมือนะคะ นึกว่า 789 เห็นบ่ เขียนลากเก้าลงมาแล้วค่ะนี่ ตวัดหางสองฟับโลดนะคะ เกือบ เกือบ นี่นะคะ 2 นะคะ ทุกคน นี่ก็ 3 เนาะ 7 8 2 3 นะคะ เรามาดูกันนะคะ เราเอาหลักหน่วยหลักสิบตั้งไว้แล้วค่ะ หลักสิบของเรานะคะ 10 บนของเรา 5 5 6 7 8 นะคะ หลักสิบของเรานะคะ 5 6 7 8 9 นะคะ หลักหน่วยของเรา 1 2 3 4 5 นะคะ ประกบหลักร้อย 7 8 2 3 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ชุดแรกของเรานะคะ ได้ 751 752 753 754 755 นะคะ 761 762 763 764 765 นะคะ 771 772 773 774 775 781 782 783 784 785 791 792 793 794 795 ตอนนี้ทำไมแอดถึงยังไม่วงตำแหน่งนี้นะคะ แอดรู้สึกว่าตำแหน่งนี้มันยังไม่เดินนะคะ แต่แอดไม่รู้ว่ามันจะเดินตอนไหนนะคะ การตายนะคะ ถ้าถามแอดนะคะ แอดก็ไปหมดทุกชุดนะคะ ถ้าถามแอดนะคะ สมควรไปแต่ตัวในกรอบไหมแอด หรือว่ายังไงนะคะ โอ้ย ถ้ามันออกมาตัวนอกกรอบล่ะคะ เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ชีวิตของเรานะคะ โอ้ มันบ่แน่บ่นอนค่ะ ตอนนี้เราติดดับใช่ไหมคะ ดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบตอนนี้ก็คือ 7 ใช่ไหมคะ นี่เนาะ แอดก็นี่นะคะ ดับหลักสิบของเรานะคะ ดับสิบของเรานะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ กองฉลากไม่มีดับนะคะ ที่แอดทำกากบาทอย่างนี้คือมันติดดับเด้อ เข้าใจกัน เข้าใจตรงกันเด้อ มาดูนะคะ ดับหน่วย 4 นะคะ ดับหน่วย 4 นี่เลย ดับหน่วย 4 ของเรานะคะ นี่เลยนะคะ แอดก็เลย โอ้ ตีกรอบยากมากค่ะ งวดนี้นะคะ ตีกรอบดูสิ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอยู่ค่ะ เพราะว่ามันตีกรอบยากนะคะ งวดนี้นะคะ นี่นะคะ มันติดดับไปแล้วนะคะ ตัวนี้ติดดับนะคะ แถวนี้มันยังไม่เดินค่ะ แอดไม่รู้ว่ามันจะมาเดินตอนไหนนะคะ ที่เราเผลอหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ แถวแรกเนี่ยมันยังไม่เดินนะคะ ตามสถิติที่ทำมาก็ถือว่าหลายงวดนะคะ ทำย้อนหลังไปก็หลายงวดก็ยังไม่เดินนะคะ แอดไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะคะ ตอนนี้น่าจับตามองเลย ถ้าน่าจับตามองก็จะเป็นแถบนี้ค่ะ แถบหลังนี่ 781 789 นี่ เอ้ย 781 791 782 792 783 793 785 795 นะคะ แต่ถ้าให้แนะนำก็ไปทั้งหมดก็ดีนะคะ กันตายเลยค่ะทุกคนนะคะ เอา ถ้าถูกตรงๆนะคะ ส่วนตัวค่ะ ตรงอย่างเดียวค่ะ กะรวยค่ะ กะรวยนะคะ เอามาดูหลัก 8 ของเรานะคะ หลัก 8 ก็เหมือนเดิมนะคะ 851 852 853 854 855 นะคะ 861 862 863 864 865 871 872 873 874 875 881 882 883 884 885 891 892 893 894 895 นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้มาแล้วนะคะ หลัก 8 ก็เช่นเดิมนะคะ นี่นะคะ แอดก็คือทำให้ดูนะคะ ใครจะตัดทิ้งไม่ตัดทิ้งก็แล้วแต่นะคะ ส่วนตัวไม่ตัดละค่ะ ตัวไผตัวมันล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ท้าทายระบบเลยค่ะ 4 เราติดดับหลักหน่วยเนาะ โอ้ ปากกาก็ได้ นี่แหละค่ะ ให้มันจางๆ อย่างนี้แหละค่ะ ดีแล้วค่ะ นี่นะคะ แต่บางท่าน FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ทำไมแอดถึงกากบาทอย่างนี้ เพราะว่ามันติดดับนะคะ มันติดดับ 4 หลักหน่วยนะคะ มันติดดับ 7 นะคะ หลัก 10 นะคะ แต่ว่ากองฉลากเขานะคะ ไม่มีนะคะ กองฉลากนะคะ กองฉลากนะคะ กองฉลากนี่ไม่มีนะคะ ไม่มี กองสลากนี่ กองสลากนี่เขาเจ้าบ่มีอันนี้เนาะ กองสลากเขาเจ้าบ่มีอันอิหยังก็ บ่มีเลขดับค่ะ กองสลากเขาไม่มีเลขดับนะ กองสลากบ่ เออ นั่นล่ะ เขาบ่มีเลขดับเด้ค่ะ สปป.ลาว ไทยก็คือกันเด้ค่ะ บ่มีเลขดับ มีแต่เรานี่แหละค่ะมาตัดกันเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามารอลุ้นกันว่าแอดจะเน้นตัวไหนหลักร้อยนะคะ เน้นตัวไหนหลักร้อย ถ้าแอดแนะนำก็เนี่ยไปทั้งหมดนี่แหละค่ะ ไปทั้งหมดนะคะ ไปทั้งหมด แต่ว่าแถบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเอาแบบทุกคนสังเกตเหมือนแอดใช่ไหมคะ ทุกคนนี่แอดเห็นหลายคอมเมนต์นะ ทุกคนก็สังเกตเหมือนกันกับแอดว่า เนี่ยมันชอบมาแถวนี้นะคะ นี่เห็นไหม ตอนโต๊ดมันก็แถวนี้ 289 ก็แถวนี้ เข้า 841 ก็แถบนี้นะคะ แอดว่านี่สอง เนี่ยแถบเนี้ยน่าลุ้นมากเลยนะคะ แถบนี้นะคะ แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ตำแหน่งอาจเคลื่อนนะคะ ตำแหน่งอาจเคลื่อนหรือว่ายังไงให้ทุกท่านไปตัดสินใจกันเอานะคะ เผื่อมีสูตรที่แบบว่ามันมาอย่างนี้นะคะ มันมาประกบโชะเชะนะคะ รอดูค่ะ หกคู่บนนะคะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันจะเป็นตัวไหนนะคะ หกคู่บนนี่ก็สำคัญค่ะ รอเอาหกคู่บนมาประกบมาตัดอีกทีนะคะ หรือว่ายังไงนะคะ เรามาดูค่ะ มาดูว่าตัวไหนที่จะไม่มาด้วยกันนะคะ แอดใช้ประกอบการตัดสินใจอีกหนึ่งสูตรนะคะ สูตรนี้นะคะ ต้องใช้ประมาณห้าสูตร หกสูตร ห้าสูตรเนาะ สูตรเลขดับบนนะคะ ดับบนหน่วยบน ดับ 10 บน สองตัว 10 บนหน่วยล่างนะคะ แล้วก็มาจับสามตัว แล้วก็หลักร้อยมาประกบอีกนะคะ กว่าสิได้ออกมาเป็นเลขเนาะ <laughs> โอ้ย ก็ยังว่าอยู่ค่ะ ถ้าให้ทำไปด้วยนะคะ ทำไปด้วยเขียนไปด้วยประมาณ 2 ชั่วโมงไม่รู้จะเสร็จไหมนะคะ ทุกคน กว่าจะคิดออกมานะคะ กว่าจะคิดออกมานะคะ ไอ้สองสูตรนี้ ไอ้สูตร 10 บนแล้วก็หน่วยบนนี่ก็ใช้สองสูตรนะคะ 10 บนแล้วก็หน่วยบนนะคะ อันนี้ก็ต้องสองสูตรแล้วเอามาคิดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ทุกคนลองดูเด้อ เอานี่ แคปเลยนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ใครที่ฟังแอดอธิบายชัดเจนนะคะ ฟังให้จบนะคะ ฟังให้จบ เพราะว่ามันเป็น โอ้ย มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลประโยชน์ต่อ FC เองนะคะ แอดก็อธิบายไม่ถูกนะคะ มันแบบ FC นะคะ รับผลประโยชน์เต็มๆเลยนะคะ อาจจะแบบว่าพูดวกไปวนมาหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดก็เข้าใจแค่ของตัวแอดเองนะคะ เข้าใจแบบที่แอดเข้าใจนะคะ ไม่รู้อธิบายไป FC เข้าใจแบบที่แอดเข้าใจไหมนะคะ เออ บางทีแอดก็นี่แหละค่ะทุกคน คนคิดเลขเนาะจะให้อธิบายแบบว่าทำไปด้วยอธิบายไปด้วยแอดก็ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยถนัดค่ะ พูดว่าไม่ค่อยถนัดมากกว่านะคะ อันนี้แอดก็เน้นให้แล้วนะคะ ใครจะลองเสี่ยงไปตัวเน้นไหมนะคะ หรือยังไงนะคะ ส่วนพวกแอดถ้าเป็นตัวแอดนะคะแอดแนะนำทั้งหมดดีกว่านะคะ ถ้า 1 บาทนี่เราก็ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็บวกนะคะ เราก็บวกแล้วใครเลือกไปชุดใดชุดหนึ่งนะคะ จะได้มีกำไรมากกว่านะคะ หรือยังไง FC ก็ตัดสินใจกันเอาเด้ออยู่ที่ดุลยพินิจของ FC นะคะ เพราะว่าแอดก็ทำเพียงเนี่ยค่ะทำเพียงแนวทางให้นะคะ ไม่รู้นะคะว่ามันจะมาไหมนะคะทำตามสูตรที่เคยทำให้เลยนะคะแอดจะเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนสูตรนะคะ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริง ๆนะคะแอดจะใช้สูตรของแอดอย่างนี้นะคะ ตลอดเลยนะคะ ถ้าแบบว่า โอ้ถ้ามันไอ้นี่จริง ๆนะคะ ถึงจะยอมปล่อยแต่ละสูตรนะคะ ทุกคนแอดจะไม่ค่อยเปลี่ยนสูตรนะคะแอดก็จะทำอย่างของแอดอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ลองดูนะคะว่ายังไงนะคะ มันต้องกล้าคิดกล้าทำละค่ะทุกคนนะคะ เอาถ้าเราไม่คิดค้นสูตรใหม่บ้าง แบบใหม่บ้างนะคะ แบบเดิมๆมันก็บ่จับหรอกเว้ยเฮาต้องทดลองนะคะ ช่องของแอดนี่นะคะ จะมีตัวใหม่ที่คลอดออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่สมองจะไหลไป <laughs> จะคลอดออกมา FC จนเบรกค่ะบางทีนะคะ เบรก <laughs> แต่ว่าแอดชอบทำออกมาให้ FC สังเกตไปด้วยกันนะคะ ถ้ามันหลุดนะคะ งวดต่อไปก็ไม่มี <laughs> ถ้ามันเข้างวดต่อไปก็มีอ้าวนี่แหละค่ะ แคปเลยนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เจอกันกับชุดสรุปนะคะ เจอกันกับชุดสรุปอีกรอบนะคะว่าจะฟันธงหลักหน่วยล่างตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ตัวชนบางครั้งบางครามันก็ไม่มาเสมอไปเนาะอยู่ที่ดุลยพินิจของ FC นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะโอ้ยแต่ว่าหลักสิบของเรานะคะ ทุกคนนี่ก็กี่งวดนะคะ9งวดใช่ไหม9งวดหลุด1งวดก็เข้าไป8งวดเนาะ9งวดหลุด1งวดค่ะน่าเสียดายมากงวดนี้หลุดเนาะถ้าเป็น4มาตรงนี้เราก็ได้เนาะนี่เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ตรงๆเหมือนเดิมค่ะหลักหน่วยหลักสิบมันสลับกันงวดที่ได้โต๊ดนะคะ อันนี้ได้ตรงนะคะ อันนี้ตรง อันนี้โต๊ดอันนี้ตรงนะคะ อันนี้ก็ตรง <laughs> อันนี้ก็ตรงอีกอะ <laughs> เตะเขาโกจะของสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสุขดีเด้อจ้า